วันที่ 11 พฤศจิกายน พศ 2567 พลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษม ได้สั่งการให้พันตำรวจตรีคณินนท์ถนอมศรีพร้อมชุดปฏิบัติการที่ 4 ได้จับกุมตัวนางสาวพิมพิสาอายุ 20 ปี ภูมิลำเนาเขตสวนหลวง กรุงเทพมหานครตามหมายจับศาลอาญา ลงไว้วันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2567 ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน จับกุมบริเวณหน้าบ้านหมู่ 3 ตำบลสามควายเผือก อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม พฤติการผู้เสียหายผู้ร้าย ใช้บัญชี Facebook ปลอมชักชวนให้มาทำงานหารายได้เสริม โดยงานใช้ในการโฆษณาสินค้าออนไลน์ได้ดี และทำงานสะดวกทำได้ทุกที่ ซึ่งเป็นการทำงานผ่านแพลตฟอร์ม ผู้เสียหายสนใจจึงได้ลงทะเบียนตามแพลตฟอร์มที่คนร้ายส่งมาให้ และคนร้ายได้ส่งบัญชีไลน์ของติวเตอร์มาให้ยังผู้เสียหายเพื่อติดต่อสอบถามข้อมูล หลังจากนั้นผู้เสียหายได้ติดต่อไปยังบัญชีไลน์ของติวเตอร์เพื่อขอคำแนะนำวิธีการทำงานเบื้องต้น จนกระทั่งได้มีการโอนเงินเข้าไปเพื่อการส่งเสริมยอดขายให้กับแบรนด์สินค้านั้น และจะได้ค่าคอมมิชชั่นตอบแทนกลับมา ซึ่งใน 2 ครั้งแรกผู้เสียหายสามารถถอนเงินได้จริง แต่หลังจากนั้นอีก 8 ครั้งไม่สามารถถอนได้โดย ทางแพลตฟอร์ม แจ้งว่าจะโอนเงินชำระค่าภาษีจำนวน 30% ของจำนวนเงินทั้งหมด ในบัญชีที่ลงทะเบียนไว้ ซึ่งผู้เสียหายโอนเงินทั้งหมด 8 ครั้ง รวมเป็นเงิน 292,133 บาท ผู้เสียหายจึงเชื่อว่าถูกหลอกลวง จึงได้แจ้งข้อความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าว ประชาสัมพันธ์สืบนครบาล